กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนมาพ้อกันแล้วกับช่องคนอุดรชวนแซ่บ มื้อนี้บ่ได้มากินอาหารนะครับมื้อนี้สิมากินผลไม้ครับหมากไม้ครับ สมๆแซ่บๆทั้งบอกไปทั้งน้ำลายแตกคนอุดรซื้อมาได้มาแต่โคราชนะครับ มันสิเป็นหมากอีหยัง ก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนอุดรเด้อครับในช่อง YouTube ขอบคุณครับผมไปเบิ่งครับว่ามันเป็นคือหมากอีหยังครับผมไป ของสม เสาวรสครับล้างปากครับเพราะว่าคนอุดรบ่ค่อยมักของหวานปานใด คนอุดรมักกินแบบส้มๆไปโคราชได้เสาวรสมาถุงละ50โลละ50บาทนะครับ ถ้าถุงใหญ่ถุงละ100ถ้าถุงละโลถุงละ50บาทผู้ใดไปโคราชก็สิรู้เพราะว่า เลยปากช่องขึ้นไปก่อนฮอดลำตะคองสิมีพวกร้านขายผลหมอกผลไม้อยู่ข้างทางเขาเจ้าขาย คนอุดรไปได้มา กินแซ่บๆ หน่วยใหญ่ๆสิมาลองเบิ่งว่า ระหว่างกินกับน้ำปลากินกับปลาแดกกินกับรสดีกินกับเกลืออันไหนมันสิแซ่บกว่ากันหรือกินธรรมดาแซ่บกว่าเดี๋ยวคนอุดรสิมาลองให้พ่อให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาครับ ใส่หน่วยแรกก่อนเด้อ ผู้ใดเคยกินก็แล้วแต่ผู้มักเด้อครับแต่ว่าผมเนี่ยมัก ใส่น้ำปลาก่อน ลองกินใส่น้ำปลาเบิ่ง ฟับ มันก็สิเหลืองๆบ้านเฮาเอิ้นหมากกระทกโลกว่า เปรี้ยวอมหวาน แซ่บ ใส่น้ำปลากับพาน ไหนเขามาลองครับ original ของอีสานครับ น้ำปลาแดก พี่ไม้ บ่ต้องใส่หลายครับใส่นิดนึงซ้ำกัน เข้าท่าแซ่บเพื่อน แซ่บเอา หมดไปหนึ่งลูกต่อด้วยสอง อันนี้น้ำเยิ้ม ต่อด้วยรสดี แล้วก็เกลือ มาเบิ่งกันครับอันไหนมัน คักก็กัน รสดีกัน เหลืองๆ รสดีก็ไปอีกแบบ แต่ว่าก็แซ่บคือกัน บาดนี้เกลือครับ บาดนี้ เกลือก็แซ่บ สรุปแล้วแซ่บเบิด แต่ว่าถ้าให้คนอุดรเลือก คนอุดรเลือกรสดีครับ เพราะว่ารสดีมันสิมีความนัว เกลือก็แซ่บแบบออริจินอล แต่ว่ามันต้องกินสดๆครับ บ่ต้องใส่หยังเลย นี่ ว้าว สุดยอด เปรี้ยวๆหวานๆ อื้อหือ แซ่บ เอาเลือกเอาหน่วย หาเลือกเอาหน่วยหวานๆกันนะ ว่าหน่วยนี่คือจั่งสิทรงสิเน่าวะ เน่าวะ โอ้ บ่เน่า เปียกเหี่ยวซื่อ เบิ่งครับ เหลืองๆ หน่วยนี้หวาน แซ่บ ผ่านเลยครับ อร่อยเลย แหลมเลย หน่วยนี้ เกิดมาผมก็บ่เคยกินจักเทื่ออันหมากอันนี้ บ่ค่อยเห็นหน่วยมันพร้อม เขาเจ้าเอามาให้ แล้วเขาเจ้าเอามาผ่าเนาะ ผมเห็นทางในมัน ผมก็นึกขี้เดียด เป็นเละๆจั่งใดบุ เขาเจ้าเลยว่าลองชิมเบิ่งก่อน กินเข้าไปมันแซ่บบัดนี้ มักเสยบัดนี้แหม หลังจากนั้นผมก็นำหาซื้อในกรุงเทพฯบ่ค่อยมี บ่ค่อยเห็น โดนๆได้ไปโคราชเนี่ยค่อยเห็น ไปถามเขาเจ้าว่ามีบ่ เขาเจ้าว่ามี ถุงละ 100 โลละ 50 2 โล 100 แซ่บ ผมมักเลยนี่ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆ ลางหน่วยก็หวานแหม เอานี่ออกเหลืองๆนี่ สุดยอด วิตามินซีล้วนๆ ส่งหวานๆแบบนี้ไง เอาอีกไหม นี่ ไป หวาน โอ้ อยากไปเยี่ยมสวนเด้เนาะ ผมนั่งกินผู้เดียวเบิด 2 โลเนี่ย ผู้เดียว ซื้อแล้วไปจอดรถกินอยู่ในวัด นั่งซัดผู้เดียวเลย 2 กิโลคักๆ เลย กินสมอยาก กินไปกินมาแซ่บ อ้าว อีกสักลูก สรุปแล้ว คนอุดรมักกินแบบบ่ใส่หยังดีกว่า แซ่บกว่า เพราะว่ามันได้รสชาติของมันแบบเต็มๆ เลย บ่มีรสชาติอื่นมาแทรกซ้อน กินแบบสดๆ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินหมากไอ้เสาวรสนำคนอุดรครับ แซ่บๆ ครับผม